นั้นทั้งคู่ทั้งคงจะมีความมั่นคงมากๆ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องชีวิตแล้วก็ความรักด้วยครับ
อืม
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเหมือนมันมีแต่ความรักที่แบบ มันมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ใช่ถ้าเกิดลองไปดูใน Special EP นะที่ทุกคนที่จะได้ดูในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะรู้สึกได้เลยว่าแบบทั้งสองคนเนี้มีความมั่นคงต่อกันและกันมากๆ แล้วก็จะได้เห็นว่าเฮียสอนเนี่ย โตขึ้นจริงๆ
อ
อารมณ์ที่เคยแบืบฉุนเฉียวนะฮะดูแบบว่าเหมือนมีอะไรมาเย็บคิ้วติดกันอยู่ตลอดเวลา
ม
เราก็จะได้เห็นว่าแบบเอ๊ะช่วงนี้เขากันคิ้วหรือเปล่าคิ้วไม่ค่อยติดกันแล้วอะไรเงี้ยฮะใช่ก็จะแบบว่าดูอารมณ์เย็นขึ้นแน่นอนว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรามักจะใจเย็นขึ้นใช่ไหมครับผมคิดว่าเฮียสอนเนี่ยก็เช่นกัน
อ่า เออ อ่า อืม นี่เห็นเหมือนแบบเหมือนในภาพที่เราจะเห็นกันหรือเปล่าอะที่แบบอยู่ริมทะเลอะไรอย่างงี้โพสยังไงคะโพสยังไงคะขอโพสให้ดูหน่อยได้ไหมคะ โพสท่านี้ได้ไหมคะไหนดูสิคะ
อันนี้มันไม่ได้ใส่กางเกงป่ะครับ
ว้าย
อ๋อไม่ใช่ครับล้อเล่น
โบท
นะฮะ
พี่หัวใจเมื่อกี้วาบวาบเลย
<laughs>
วาบเลยวาบเลยเออ
อ๋อผมเห็นตาขาครับครับ
อ่าหรออันไหนไหนขอโพสท่านี้ให้ดูหน่อยได้ไหมเออหรือว่า position มันผิดมันผิดมันเพี้ยนเออ
ขอแก้วด้วยได้ไหมฮะ
อ่ะ นะคะ
มันมีแก้วไง
อ๋อ
อ๋อ
ถือด้วยไมค์ก็ได้ถือด้วยไมค์ถือด้วยไมค์อ่ะแฟนๆเตรียมถ่ายนะจ๊ะอย่าลืมติดแฮชแท็กงานของวันนี้ให้กับพี่สไปด้วยนะคะ
ใช่มันก็
นี่เอาละค่ะและนี่นะคะคือซีรีส์ของเรานะคะกับงานแถลงข่าวนะคะตอนพิเศษของซีรีส์ค่ะนายเฮียบอกว่าไม่ชอบเด็ก ดิฉันขออนุญาตหลบนิดนึงเดี๋ยวจะโดนนะคะเดี๋ยวจะดิฉันจะเป็น ให้ดิฉันเป็นปะการังนะคะหรือว่าเป็นอะไรได้ดีใน background นี้เป็นหินโสโครกอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะดิฉันเป็นได้นะคะตรงนี้เลยนะคะ
เพราะว่าในซีรีส์มันสวมแหวนที่นิ้วนางไงครับ
ฮะ เฮ้ย
เดี๋ยวไม่เหมือน
เออว่าเห็นแล้ว อ่า ดื่มด้วย
ฮะ
ไม่เขาเรียกว่า
อันนี้ ดื่มใช่ไหม
continue
ขอทีนิ้ว
Continue
continue ตามรูปที่เราถ่ายกัน
continue โอเคนะฮะพี่สนินแบบแหมทำไมวันนั้นไม่ทำอย่างนี้
จำได้หัวดีนะจำได้แม้กระทั่งว่ามันสวมแหวนที่นิ้วนางมึงมันสวมแหวนที่นิ้วนาง
ไม่อุ้ยสายตาไม่ค่อยดีนะเนี่ยว่าเขาใส่แหวนอยู่